สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เราก็อยู่ในเกมซากุระนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาบุกแก๊งยากูซ่านั่นเองนะคะ ซึ่งออฟฟิศของแก๊งยากูซ่าก็อยู่ข้างหน้าเรานั่นเองนะคะ เราไปกันเลยไม่รอช้านะคะ ไม่รู้ว่าแก๊งยากูซ่ามันจะโผล่มาตอนไหนนี่ไง มันมาแล้ว มันมาแล้ว เรากดไปก่อนเลย เราจะหนีมันนะคะ เราจะไม่สู้กับมันเนาะ เออเขาถามเราว่าเขาเป็นใครนะคะ แต่ถ้าเราถูกทำร้ายนะคะ เราก็จะได้แบบไปเลยยิงเลยยิงเลยนะคะ อันนี้เราก็ล้มไปนะคะ แล้วก็จะมาบุกแก๊งยากูซ่าแบบไม่รู้ตัวนะคะ โอเค มีคนเอิ่มตายไปแล้วนะคะ เราจะมาวิ่งหนีหรือเอาชนะนั่นเองนะคะ โอ้โห ทุกคนมันโหดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปหาตัวบอสก่อนนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าตัวบอสมันอยู่ไหนนะคะ โอ้โห มีคนต่อยเราค่ะ มีคนต่อยเรานะคะ เราต้องจำไปเลยนะคะ เราต้องหนีก่อนนะคะ โอ้แก๊งยากูซ่าเต็มเลยนะคะ เราจะมารออยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเราจะมาต่อสู้กับแก๊งยากูซ่านั่นเองนะคะ อืม โอ้โห ตายเรียบ ตายเรียบนะฮะ โอ้โห มีคน มีคนยิงปืนใส่เราค่ะ ทุกคน เป็นการบุกแก๊งยากูซ่าที่ยากมากเลยนะคะ เรากลับไปบ้านก่อนดีกว่า ซึ่งถ้าเราอยากจะ คือต้องขออภัยนะคะที่แบบ เออไม่ได้มาบุกแก๊งยากูซ่าจริงๆนะคะ รู้สึกว่ายากูซ่าจะตายแล้วเนาะ ไม่น่าเหลือใครนะ คือว่าไม่กล้าเข้าประตูนู้นเลยอะ่ะ คือแบบแก๊งยากูซ่าเยอะมาก เดี๋ยวไปดูรอบๆก่อนนะคะ คน เดี๋ยวเราจะให้ดูที่โรงงานนะคะ เดี๋ยวแก๊งยากูซ่ามันก็โผล่มาแล้วค่ะ นี่ไง มาแล้ว มาเลย มาเลย โอ้โห กระเด็นไปนู่นเลยค่ะ ทุกคน สุดยอดอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเวฟไปที่ เอ่อ สถานีตำรวจกันนะคะ แล้วก็จะไปแจ้งข่าว เดี๋ยวเราเอาก่อนนะคะ เอ่อ แล้วก็ ก็จะเอ่มคุยคุยกันให้แบบ ให้แบบเป็นมิตรนะคะ เออค่ะ แล้วก็โอ้โห ตำรวจถือดาบอะไร เราจะไม่ยอมนะคะ เราจะ ไปหาแก๊งยากุซ่าอีกต่อนะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเออมันจะได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราขอไปดูก่อน ไม่น่ามีนะคะ เราขอกดที่ jetpack ก่อนนะคะ เออเราสามารถทะลุทะลวงไปตรงนั้นได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปที่ดาดฟ้าก่อนนะคะ ทุกคนไปดาดฟ้ามันไม่มีทางทะลุเลยเหรอ ยากุซ่ามันเยอะอะไรอย่างนี้ ก็แง่ละมันคือออฟฟิศของยากุซ่านะคะ เราจะไปทางลับๆล่อๆนะคะ โอเค ไม่มีใครเห็นแน่นอนนะคะ ถ้ามีใครเห็นก็ยิงปืนใส่มันเลยนะคะ มีใครอยู่เปล่า มีใครอยู่เปล่า โอ้โห ไม่มีใครอยู่นะคะ โอ้โห แล้วแล้วเขาก็มีบอกว่านะคะ มีคนตายไปสิบแปดคนแล้วก็คือแก๊งยากุซ่านั่นเอง น่าจะไม่มีใครแล้วเนาะ เรากด jetpack ก่อนนะคะ อ่า ไม่มียากุซ่าแล้วนะคะ สบายเลยเรา ไปบุกบอสดีกว่า อ่า ไม่มียากุซ่าจริงๆนะคะ สบายมากเลย ทางนี้มีเปล่า มีหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวเราขอแวะไปตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ โอเค เราแวะมาเพื่อความปลอดภัยแล้วนะคะ แล้วก็จะแวะไปที่ออฟฟิศของยากุซ่าก่อนนะคะ ก็ถ้าใครแบบสนใจอยากต่อสู้กับยากุซ่านะคะ มันมาแล้ว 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 ก็สำหรับใครอยากต่อสู้กับยากุซ่านะคะ แนะนำให้ไปที่ออฟฟิศยากุซ่านะคะ อยู่ข้างๆ เออ อยู่ข้างๆโรงงานเก่าๆนะคะ ก็สำหรับวันนี้ชอบไหมคะ ที่จะมาต่อสู้กับแก๊งยากุซ่า มันอยู่ข้างล่างแล้วมันก็ถือดาบจะมาฆ่าเรานะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ